บอสณวัฒน์ฝากถึง ตน เข้ามาทำไมไม่เกรงใจเจ้าที่ถอยได้ก็ควรถอยเร็วๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงให้ความสนใจกับเหล่าแฟนคลับกันเป็นอย่างมากซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีประเด็นร้อนระอุแต่ก็ได้จบประเด็นนี้ด้วยดีและในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกห้า บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าของเวทีประกวดมิสแกรนด์ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก หลังเคลียร์ใจกับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมีประเด็นดราม่ามาหลายวัน โดยระบุว่าวันนี้ได้เข้าประชุมกับอิงฟ้าและเจ้าหน้าที่บริษัทหลายคนซึ่งตลอด สาม ชั่วโมงเศษๆได้ข้อสรุปว่าข้อสัญญาสิทธิ์และหน้าที่ว่าต้องทำอะไรกันบ้างสิ่งหนึ่งที่น้องอิงฟ้ายอมรับคือเหตุการณ์ไปสิงคโปร์กับพี่สาวกับตน จริงเราก็คุยกันแบบตรงไปตรงมายอมรับในสิ่งที่เกิดผิดพลาดและบกพร่องเราถึงจะเดินหน้าและแก้ปัญหาด้วยกันได้น้องก็ให้ความร่วมมือดีสิ่งที่เรื่องต่างๆที่ทำให้น้องพักผ่อนไม่พอไม่ใช่เรื่องงานและยังมีเรื่องอื่นคือคนใกล้ชิดญาติขอให้คุยเฉพาะเรื่องส่วนตัวไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวเรื่องงานกับองค์กรน้องก็ระปาก็เรื่องต่อไปพวกด้อมและการบริจาคตนให้หลักการว่าไปปรับปรุงเพื่อความปลอดภัยเงินทุกบาทต้องเรียกตรวจสอบได้ทุกเวลาเมื่อคนบริจาคอยากจะดูคนเปิดบัญชีต้องยอมรับส่วนเรื่องของตน นั้น ตนบอกว่าไม่เห็นด้วยและไม่ต้องการให้มันเกิดแต่ทุกคนต้องเข้าใจตนว่าเรื่องความรักความหลงและการพูดคุยมันเป็นเรื่องส่วนตัวระดับหนึ่งแต่ตนคุยในฐานะผู้ปกครองคุยในฐานะเจ้านายให้ระมัดระวังและตนขอความร่วมมือน้องไม่โพสต์อะไรที่เป็นลักษณะของอารมณ์หรือการใช้สื่อสารแบบความรู้สึกมากเกินไป อีกเรื่องคือถามน้องอิงฟ้าว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เป้าหมายคืออะไรก็อธิบายหมดน้องขอโอกาสไปต่อที่ประชุมก็ให้ไปต่อแต่ต้องมีเงื่อนไขที่แจ้งไปเพราะฉะนั้นน้องอิงฟ้าขอปรับเนื้อปรับตัวไม่พูดเรื่องที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งคือนับจากนี้เป็นต้นไปน้องจะขึ้นตรงกับตนคนเดียวจากนี้ไม่ว่าจะทำอะไรต้องส่งไลน์มาก่อนการกระทำทุกอย่าง เช่นวันนี้จะไปสังสรรค์ก็ต้องแจ้งว่าไปไหนมีใครไปต่อให้ไม่อยากให้ใครรู้ก็ต้องพิมพ์มาให้ตนรู้ก่อนคนอื่นส่วนการรับงานนั้นเปลี่ยนทั้งทีมใครติดต่อน้องเบอร์เดิมแต่ไม่ใช่คนเดิมจะเป็นคุณอูและผู้ช่วย สี่ถึงห้า คนมาดูแลตนเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดเพื่อดูเรื่องนี้อย่างต่อไปการรับงานนั้นวันนี้ได้ลงโทษเพื่อเป็นบทเรียนในการทำงานมีการปรับเงินค่าใช้จ่าย เพราะบริษัทเป็นมหาชนการรับงานที่ญาติพาไปรู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่แต่การส่งเสริมการขายที่ไม่ผ่านบริษัทก็จบลงบนโต๊ะสำหรับประเด็นสุขภาพนั้นพรุ่งนี้จะพาอิงฟ้าไปพบแพทย์ขอไม่บอกโรงพยาบาลและแผนกเพื่อตรวจสอบว่ามีอะไรบ้างที่ส่งผลต่อร่างกายน้องส่วนการซ้อมนั้นต้องยอมรับว่ายังไม่ได้จริงจังทางทีมงานที่เตรียมไว้จะเริ่มเข้าซ้อมน้องพรุ่งนี้ หลังกลับจากโรงพยาบาลและจะซ้อมรัวๆไปยาวๆคิวงานไม่มีอะไรแล้วเพราะปลดหมดเพื่อจะได้อยู่กับสิ่งต่างๆที่มันเหมาะสมเหลือแค่รับรางวัลนำเรียนกับแฟนคลับวันไปรับรางวัลจะมีเวลาน้อยอยากให้น้องได้พักตนขอร้องแฟนคลับและกลุ่มด้อมให้น้องไปรับรางวัลและรีบกลับไม่อยากบังคับว่าต้องไปรอจากนี้จะออกกำลังกายลดนอนอ สร้างความฟิตเพื่อเดินหน้าต่อผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรไม่ต้องห่วงขึ้นอยู่กับที่เป็นตนให้กำลังใจเราได้มีข้อตกลงกันจะไม่มีเหตุการณ์แบบที่ผ่านมาเกิดขึ้นเด็ดขาดอิงฟ้าก็ให้คำมั่นสัญญาก็ตกลงจะลุยตนในฐานะผู้ใหญ่การให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่สำคัญสุดทั้งนี้มันจะไม่มีบ่อยนี่คือบทสรุปในวันนี้ส่วนตน นั้นน้องก็รับปากในระดับหนึ่ง ตนก็ต้องฝากทุกคนด้วยถ้าเจออะไรก็แจ้งมาได้ที่ตนเลยส่งมาได้ว่าแจ้งตนมาแล้วหรือยังแฟนคลับทุกคนหากรักน้องอะไรไม่ถูกติน้องได้ตนคนเดียวอาจจะทำไม่ไหวแต่แฟนคลับช่วยได้จากนี้การไลฟ์ของอิงฟ้าจะน้อยลงเพื่อให้น้องได้เปลี่ยนความคิดบ้าง และข้อสรุปน้องยังเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่อินโดนีเซียพร้อมฝากถึงตน ว่าทำไมถึงพุ่งเข้ามาทำไมไม่เกรงใจเจ้าที่บ้างเหรอครับวงการมันแคบตนรู้จักผู้รายล้อมคุณดีเพราะฉะนั้นถอยได้ก็ควรถอยเร็วๆ